สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกไม่มีเวียกไม่มีงานพะนะ สิพาพี่น้องออกไปเล่นอยู่ทงไฮ่ทงนาเด้อ มานั่งเบิ่งสระน้ำหรือว่าบ่อปลานี่ครับ มาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้อยู่นำทงนำทาเด้อพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นบักม่วง บักพร้าว แต่บ่แม่นบักพร้าวน้ำหอมเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่หอมเลยครับ บ่ได้กลิ่นเลย ส่วนมากก็สิเป็น พวกผลไม้พื้นบ้าน อันนี้ก็เป็นสะเดาเด้อครับ แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นบักสะเดาเด้อครับ เบิ่งบ่อปลาเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่แม่นมีแต่ปลาเดะ มีฮอดแขพร้อมพะนะ บ่แม่นดอก บ่มีแขดอกยโสน่ะ มีแต่ปลาทั้งนั้นล่ะ ปลายโสมันโตใหญ่เด้อ ปลาทางยโสนี่บ่อนปานแขแกว่งหางพู้นแหล้ว เด้อพี่น้องเอ้ย ว่างก็สิตึกแหซั้นแหล้วมื้อนี้ หาปลาไปป่นจักโตสองโตกันนะ เพราะว่าน้ำก็ลึกลึกเด้อครับ บ่อนี้ลึกเกือบสิบเมตรนะครับ น่ะเห็นบ่ครับ ปลาบ่อนแต่ละตัวนี่โอ้ยปานแขแกว่งหาง เดี๋ยวจักหน่อยก็ สิแขวนเปลนอนซั้นแหล้ว เด้อพี่น้องเอ้ย มากินบักม่วงเด้อ หาพริกเกลือมานำเด้อครับ บักม่วงอยู่บ้านนี่หลายหลายนะครับ อันนี้สิเป็นบักม่วง ฟ้าลั่นนะครับ แต่ส่วนมากบ่ค่อยมีบักม่วง มันบักม่วงนั่นดอก ส่วนมากมีแต่บักม่วงเปรี้ยวๆนี่แหละครับ บักม่วงแก้ว คนอีสานกินจั่งใดก็ได้ดอกครับ บ่ต้องพิถีพิถัน เรากินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน แม่นบ่ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวสิพาไปแหย่ไข่มดแดงแหน่จักหน่อย นี่นะครับบักม่วงปลูกถิ่มไว้นำทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นดอกแคป่านะครับ จักเพิ่นปลูกอิหยังไว้ผู้เฒ่าก็ได้โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดที่บ่เคยรู้จักบักค้อก็นี่เบิ่งเอาซะบักค้อแต่มันหน่วยบ่ทันใหญ่ดอกครับ ยังกินบ่ทันได้ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันสุก ลูกใหญ่เดี๋ยวสิเอาไปฝากเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ถือพริกน้ำปลามากินบักม่วงนำกันเด้อมื้อนี้ โอ้ ฮังมดแดงฮังอยู่เทิงต้นค้อ ฮังใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสิมาแหย่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาไคร่หลายแท้ เห็นบ่น้อ นี่แหละครับท่านผู้ชม คือต้นกระโดนน้ำ หรือว่าบางคนอาจสิเรียกว่าจิกน้ำก็ได้นะครับ ยอดเขานี่เอามากินกับป่นก็แซ่บแซ่บครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งต้นน้อยก็หลายหลายเบิ่งยอดเพิ่นดี นี่แหละครับท่านผู้ชม บักม่วงมันก็บ่ค่อยดกดอก บ่ค่อยได้ดูแลเลย ผู้เฒ่าบ่มีเวลาเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ลูกงามเด้อต้นนี้ ว่าสิมาแหย่ไข่มดแดงเขาเจ้าคือมาลักแหย่ก่อนน้อบาดนี้ <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวหารังใหม่ก็ได้เนาะ ดูรังมดแดงรังนี้ดูพี่น้องเอ้ย รังบักใหญ่คือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวค่อยมาแหย่กัน ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ลุงป๊อกขี้คร้านย่างแล้วขี้คร้านเลาะแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ปุ้นปุ้น